อีกสักหนึ่งผลงานเพลงดีๆช่วงนี้ก็แล้วกันครับกับผลงานเพลงของพี่ประแพงแก่นคุณครับ วันหลวงพ่อรวย เหล้าแดงบ้านนี้อร่อยจริงๆ เอาห่อให้มาใหม่ไว้ให้สองคนให้ หอมใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ อยู่ก็ร่มเย็นเบิกกำตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจพระอาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยโอ้โหจะหมดแล้วบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ สมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา บัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนา ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย ฐานะที่ยังลมป่วย พ่อรวยโปรดช่วยนำพา เดี๋ยวเท้าหายสัมพุทธชิตา จากสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตาสัพพโสนวิภา สัมปันโนนรุตโม สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวหายเว้ย เก็บก่อนรองเท้า ซื้อมาแพงด้วย นี่ไทยก็ซื้อมาแพง พันห้านี่ไทย ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชั้นจนขึ้นและคอ สมเลดพลังที่ข้อ มือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขามั่งนา ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้ วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านโอ้โหมีชะพายมองตาด้วยให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วย พอรวยโปรดช่วย ชี้ ทาง โอ้โหเสียงแหบลูกกว่าจะจบเพลง ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลที่กำลังจะตามมาด้วยนะฮะโอ้โหโต๊ะนู้นตบมือนะถูกหวยหรือเปล่าวันนี้ถูกหวยหรือ อ่ะ โอ้โหไม่เป็นฤทธิ์สีดวงจริงหมด อ่ะ โต๊ะนู้นถูกหวยกันหรือเปล่า อ่ะผมล็อกไว้ให้แล้วถูกหรือเปล่าโต๊ะนู้นน่ะ หนึ่งเก้าล็อกไว้แล้วล่ะอ่ะทำไม ไปซื้อเลขอื่นกันเรื่องไงยังไงมันเป็นยังไงนะ อ่ะสถานการณ์ผมก็บอกแล้วนะมันจะออกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ซื้อกันหรือเปล่า อะไรมา ประยุทธ์ ใครพูดอะไรวะนักกี้เนี่ย โอ้โหบ้านนี้ใจจืดใจดำแล้วเกิดไม่มีติ๊บสักร้อยห้าสิบบาทเลยเนาะโอ้โห อะไรครับมา อ๋อเปลี่ยนระบบไฟ อ่ะในช่วงนี้ขออนุญาตนะฮะทางคณะเจ้าภาพเนาะรู้สึกว่ากระแสไฟไม่พอนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไฟสักสามชั่วโมงแล้วกันเนาะนะครับประธานอภัยชาติ นะครับขอเวลาแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เปลี่ยนเครื่องปั่นสักครู่ครับ